ครับผม F K Diy ครับอยู่กับผมนะครับในการทำข้องนะครับผม part ที่สองนะครับ เสร็จสิ้นพิธีการทำนะครับผมวันนี้มารีวิวงานนะครับผม หน้าตาจะออกประมาณนี้นะครับผม ค่อนข้างที่จะมิดชิดนะครับใส่ขานะครับแล้วก็ มีฝาครอบนะครับผม ก็ให้รัด ส่วนขอบปากนะครับเพื่อความแข็งแรงแล้วก็มี สายสำหรับห้อยแขวนนะครับผม นี่นะครับผมงานละเอียดนะครับผม ค่อนข้างที่จะแข็งนะครับไปดูด้านในกัน เห็นไหมครับผมค่อนข้างที่จะมิดชิดนะครับ แข็งแรงนะครับผมเป็น ลายง่ายๆนะครับผม ไม่ยากส่วนตัวนี้ก็จะเป็นงานะครับ สำหรับ ปิดเหมือนเป็นฝานะครับ ปิด ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นตัวที่สองนะครับผมตัวที่พัฒนาขึ้นมาส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวที่กำลังเริ่มนะครับผมเริ่มจะ สานต่อนะครับเพราะว่าคือสองตัวนี้นะครับมีลูกค้าสั่งมาตัวนี้สั่งมาเมื่อวานนะครับตัวนี้ก็วันนี้นะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็จะเสร็จนะครับผมนี่เป็นตัวที่สองนะครับนี่ก็ตัวที่สามเดี๋ยวไปดูตัวตัวแรกที่ผมทำกันเลยครับ อ่านี่ก็จะเป็น ตัวแรกนะครับผม สภาพเนี่ยครับผม เป็นตัวแรกนะครับผมเริ่มทำนะครับ จะเห็นได้ว่าความแตกต่างระหว่าง ตัวแรกกับ ตัวที่สองนะครับจะแตกต่างกันอันนี้คือเริ่มแรกนะครับผม ดูตรงฐานมันจะค่อนข้างที่จะ ขี้เหร่ แต่ว่าลองเอาไปใส่ก็พอใส่ได้นะครับอันนี้ใช้เองนะครับผมส่วนฝาก็เอากะลามาเจาะรูแล้วก็ทำเอานะครับ คือทุกคนล้วนมี ครั้งแรกเสมอนะครับผม แล้วก็พัฒนานะครับตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ จะให้รู้ว่า เมื่อเราตั้งใจเราพัฒนาฝีมือไปเรื่อยและนำไปต่อยอด ผลงานผลลัพธ์ที่ได้ก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือพัฒนานะครับ ตอนนี้จะเป็นตัวแรกดูความแตกต่างนะครับด้านท้ายนะครับของตัวแรกจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนของตัวที่พัฒนาแล้วก็จะมิดชิดแบบนี้นะครับผม ส่วนฝานะครับ จากแบบนี้นะครับตัวที่พัฒนาแล้วก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวที่สามนะครับกำลังจะสร้างขึ้นมานะครับผม โอเคครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มารีวิวงานนะครับผมที่ทำไป ก็จะมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะครับเมื่อเรา สรรสร้างขึ้นมานะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง F K Diy ด้วยนะครับผม โอเคครับ